กับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมมาวันนี้วันอาทิตย์นะวันหยุด ก็มาดูแนวทางของลาวสตาร์ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานลาวสตาร์มาไหมทานนะครับ 50อุ้ยเสียดายนะครับผมเจาะข้ามไป 06 เนาะเมื่อวานนี้ 50 4 3 0นะครับ0เด้งบนล่างเลยนะครับใครจัด0เมื่อวานนี้ เด้งแบบว่า บนล่างเลย แล้วก็ตัวเจาะนะครับมาตัวกลับ03นะครับ เข้าชุดนี้ลาวสตาร์50430เด้งบนล่างครับสายเหนื่อย ส่วนฮานอยนะครับ ฮานอยกิจเมื่อวานออก62กับ95มีไหมมี9นะ กาชาติ8391โอ้ยนี่ไม่หลุดนะกาชาตินี่จะหลุดดีจัง ส่วนพัฒนานะครับออก00กับ61ก็หลุดนะครับเด่นผมหลุดนะ นี่ พิเศษอ่ะ พิเศษออก69มีเด่น9มา96 96เข้านะครับตัวเจาะ เข้าตัวกลับข้างบน57นะครับ ข้างบนไม่มานะครับ ปกติแต้มเดียวอีกแล้ว ปกติออกข้างล่าง86แล้วก็ข้างบน42จัด43ออก42 <laughs> วันก่อนก็แต้มเดียวนะครับ0 09ออก08นะปกติก็มาแค่เด่นนะครับ น่าจะ2วันติดเลยมั้ง พิเศษนี่ มาต่อเนื่องนะครับ ส่วน VIP เมื่อวานหลุดเนาะเสียดาย VIP นะผมก็ ลุ้นว่า VIP จะมาหรือเปล่าก็หลุด ออก23กับ82นะครับ เด่นก็ไม่มาเนาะ เมื่อวาน สูตรนี้ไม่มาปกติสูตร VIP นี่จะมาสูตรนี้แหละที่ผมจับไว้อยู่เนาะโอเคเมื่อวาน เจาะก็มา ลาวสตาร์แล้วก็พิเศษนะครับส่วนฮานอยก็คือมาเด่นก็ยังถือว่า ไม่ขี้เลเท่าไหร่นะครับคือ4รอบเจาะมา2แล้วก็เข้า เข้าเด่น ปกตินี่ตัวนี้ เลข4นะครับ42หลุด VIP อ่ะก็ถือว่าโอเค เกิน 60% <laughs> เกิน 60% นะครับโอเคมาดูลาวสตาร์วันนี้กันวันที่8นะวันนี้ที่8แล้ว มีรัฐบาลไทยผมลงถึงไหนแล้วเนี่ย นะใกล้จะ หลายคนอาจจะจับจองลอตเตอรี่ได้แล้วเนาะ วันนี้ก็จะทยอยลงให้นะครับสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับ ลาวสตาร์วันนี้เด่นไปที่90วันนี้จะผ่านไหม90 91 94 97 98 04 07 08ครับ นะ04 07 08 3ตัวนะครับ809ครับ ชุดเด่น9วิปากกา90นะครับ91 08 07 04เนาะ ชอบที่มี0หน่อย โอเค ตามนี้ครับ นี่มาดูฮานอยนะครับ ฮานอยเอาเด่นก่อน กิจเข้าเด่นที่01กาชาตินะครับเด่นที่12นะครับ ส่วนเด่นของพัฒนานะครับไม่ได้เจาะให้นะก็เอาไปที่ เด่นอย่างเดียวเด่นไปที่01นะครับ ผมเจาะไว้หน่อยนะ รอบนี้3รอบนี้ ขอเจาะ16 17 26 27นะรวม3รอบนี้เลย16 17 26 27แล้วก็ ตามนี้แหละ4ชุดพอ16 17 26 27แล้วก็12อีกชุดหนึ่งเผื่อกาชาดมาที่12นะครับ นะ12มันมี0ด้วยอ่ะ16 17 26 27 06 07นะใครสนใจเนี่ย นี่แหละเจาะรวมเลย16 17 06 07 26 27ตามนี้ครับ ทีนี้มาดู เจาะพิเศษนะครับ พิเศษวันนี้เด่นไปที่78 71 72 73 76 78 82 83 86 3ตัวนะครับ782ครับ ชุดเด่นนะครับ7เอ๊ะ <laughs> ปากกาแดงดิ72 73 82 83นะครับ72 73 82 83 76ครับ อ่ะทีนี้มาดู VIP เด่นไปที่45ครับ ชุดเด่นนะครับ45 46 48 49 56 58 59ครับ7ชุดแล้วก็3ตัว048นะครับ ชุดเด่นนะครับ48 49 58 59แล้วก็ 56 นะ VIP ส่วนปกติวันนี้มันจะเด่นไปที่ 90 ลุ้นวันนี้จะเจาะโดนไหม แต้มเดียว 2 วันติดเลย ก็จะมี 92 93 96 97 02 03 06 07 3ตัวนะครับ จะถึงรอบตัวนี้มาหรือยัง 690 เป็นเลข มงคล <laughs> ที่ผมจับทีไรจะมานะ ตรงนี้เคยแตกรอบนี้มาแล้วนะ ปกติก็คือ 960 690 นี่แหละนะ ก็ ดูว่ามันมีแนวโน้มมาอยู่นะครับ วันนี้แนวโน้มมาก็ลุ้นอยู่นะครับ ชุดเด่นนะครับ จับ 90 ด้วยนะครับ วันนี้ผมเพิ่ม 90 ให้ด้วยนะครับ ชุดเด่นนะก็จะมี 90 96 06 ครับ 03 02 นะครับ ตามนี้นะครับผม ให้เด่นตรงนี้ วันนี้ขออนุญาตจับ 90 ด้วยปกติผมก็จะไม่ค่อยจับ ตัวนี้แต่ดูแล้วก็ คือถ้าไม่ลงไว้เดี๋ยวไม่มีใครจับก็เลยจับตัวมันเองก็คือตัวเด่นนะครับ ให้ด้วยนะเป็น 9 ชุดสำหรับ ปกตินะครับ ส่วนลาวสตาร์ก็นี่ 8 อันนี้ 8 อันนี้ 7 อันนี้เจาะเพิ่มให้ก็คือรวม กิจกาพัฒครับผม วันนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ